สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook นะรับชมทั้งทาง YouTube รับชมทั้งนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นทางการเมืองช่วงนี้ ใกล้เวลาตั้งรัฐบาลเข้ามาทุกทีการเมืองมันก็ร้อนร้อนร้อนขึ้นตามลำดับตามอากาศบางจังหวัดของประเทศไทยร้อนถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในกรุงเทพมหานครร้อนถึง สี่สิบ องศานะเซลเซียสเดียวร้อนมากนะในแต่ละภูมิภาคอย่างภาคเหนือภาคอีสานก็ร้อนเหมือนกันนะ การเมืองร้อนๆแบบนี้นะฮะมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูฮะมีปรากฏการณ์อะไรที่น่าสนใจนะครับยงยุทธติยไพรัตน์บอกเอาด้วยเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติภาคประชาชนใช้สูตรนักการเมืองร่วมจับมือสกัดประชาชนสองร้อยห้าสิบสวนะ ก็อ้างเพื่อที่จะไม่ให้สวมาร่วมโหวตยงยุทธก็คือคงลืมดูรัฐธรรมนูญนะบอกว่าจะต้องมีสวสสมาร่วมกัน ถึงจะทำการโหวตนายกรัฐมนตรีได้ยงยุทธนี่ก็อยู่ฝั่งเสื้อแดงก็ยังไงก็จะไม่ให้มาตั้งไม่ได้ลุงตู่ตั้งไม่ได้วาทกรรมของเขาก็คือว่าไม่ให้ลุงตู่ตั้งรัฐบาลก็คือหลักกันอย่างนี้นะครับในขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีนะฮะหวังประยุทธ์ยอมถอยแก้กติกาให้โปร่งใสแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ในขณะที่พลเอกประวิตรยันบอกว่าไร้รัฐบาลแห่งชาติพลเอกประวิตรกร้าวไม่มีรัฐบาลแห่งชาติไม่มีหรอกไปเอาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะที่ก็ พลเอกประวิตรก็บอกว่ามีงานพระราชพิธีก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจับตากลุ่มที่จะป่วนนะพลเอกศรีวราก็บอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มป่วนแต่ก็มี พลเอกประวิตรยังบอกอีกบอกว่ามีพวกจิตป่วนที่จะสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มชาวนานะครับขับอีแตนเข้ากรุงเทพมหานครฮะ พบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ทวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาท ถามไหนจะจ่ายหนี้ตามข้อตกลงนะครับปักหลักนอนที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์หากไม่จ่ายเราจะไม่กลับ แล้วก็จะพบกับนายกรัฐมนตรีให้ได้เริ่มมาอะไรเห็นไหม การเมืองมันมี timing ในขณะที่ธนากรลั่นนะบอกว่านายกต้องเป็นประยุทธ์เท่านั้นย้ำเป็นไปตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญแขวะ อย่าโทษกติกาเหมือนคนแพ้แล้วผ่านเย้ยพวกหนีคดีนะฮะอย่าโทษใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมด้วยในขณะที่ไพบูลย์นิติตะวันก็เชื่อรัฐบาลใหม่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไร้ปัญหาเรื่องของ เสถียรภาพปริ่มน้ำระบุบอกว่าใช้มาตราสองเจ็ดศูนย์เข้าร่วมประชุมสองสภา ซึ่งคาดว่าจะมีมากกว่าห้าร้อยเสียงในการผ่านร่างพรบงบประมาณหรือกฎหมายต่างๆและบริหารราชการแผ่นดินอย่างมั่นคง นะครับในขณะที่วันมูฮัมหมัดนอมาทานะฝั่งเสื้อแดงเหมือนกันก็ไล่ไพบูลย์ให้ไปแก้รัฐธรรมนูญลั่นไม่เห็นด้วยนะสวโหวตกฎหมายแก้ปัญหาเสียงปริ่มน้ำไม่ได้นะในขณะที่ชูศักดิ์ชี้พรบงบประมาณไม่เกี่ยวข้องกับ การปฏิรูป ฉะไพบูลย์ มีเจตนาอะไรในขณะที่วิษณุเครืองามบอกว่าชี้มาตราสองเจ็ดศูนย์ สวเนี่ยโหวตสสใช้กับกฎหมายแค่บางฉบับ นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ทางออกเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาล <coughs> นะครับเอาประเด็นนี้ก่อน นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น สรุปนะลุงป้อม ก็ไม่เห็นด้วยนะบอกว่าไม่มีหรอกรัฐบาลแห่งชาตินะครับซึ่งผมก็เรียนแล้วมันมันมีไม่ได้หรอกรัฐบาลแห่งช่วงแห่งชาติแต่กฎหมายเปิดทางไหมเปิดทางเปิดทางให้มีนายกคนนอกไม่ใช่เปิดทางให้มีรัฐบาลแห่งชาตินะเข้าใจอันหนึ่งนะ นะครับและอีกอันมาตราสองเจ็ดศูนย์ที่คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะครับเสนอเนี่ยนะครับ ทั้งวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรผมไปอ่านดูแล้วปรากฏว่ามันเกี่ยวข้องกับการ ปฏิรูปประเทศ นะฮะว่าการปฏิรูปประเทศเมื่อตกลงที่จะมีการปฏิรูปประเทศแล้วจะต้องมีการประชุมสองสภาให้ประธานวุฒิสภาเนี่ยนะครับเป็นคนกลางในการประชุมนะฮะเพื่อที่จะทำการปฏิรูปประเทศคุณไพบูลย์นิติตะวันก็บอกว่าเอาเนี่ยกฎหมายนี้เลยนะครับ ข้อนี้นะฮะมาตราสองเจ็ดศูนย์เนี่ยเอามาเรื่องงบประมาณก็ไปยัดตรงนี้เลยให้สองสภาประชุมนะโหวตเลยรับรองชนะแน่นอนนะก็เป็นความคิด เจตนาของคุณไพบูลย์คืออะไรนะฮะหลักคิดของคุณไพบูลย์ง่ายๆก็คือว่าเพื่อที่จะให้รัฐบาลมีเสถียรภาพผ่านงบประมาณได้ นะครับแต่ข้อเท็จจริงเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้วิธีการจะเป็นไปได้ต้องทำยังไงต้องแก้รัฐธรรมนูญนะอย่างที่วันนอบอกก็ถูกต้องนะครับ ที่จะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ ประการแรกนะรัฐบาลแห่งชาตินะที่มีการเสนอ พลเอกอะไรนะฮะเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะพลเอกเฉลิมชัยนะผมบอกเป็นฉัตรชัยพลเอกเฉลิมชัยนะผู้บัญชาการทหารบกนะเสนออัมพลกิติอัมพลนะอดีต องคมนตรี ท่านปรากรสุนรัตน์นะองคมนตรี มีการเสนอใครอีกอ่ะมีการเสนอสุประชัยพานิชภักดิ์นะซึ่งเป็นคณะทำงานยุทธศาสตร์ชาติของลุงตู่นะฮะแล้วก็เสนอ คุณชวนหลีกภัยก็หกท่านที่ตอนนี้ที่เป็นกระแสกันตอนนี้ นะครับ ผมเคยอธิบายแล้วว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองที่กำลังมาและมุ่งมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมันมาตามทางเลย มาตามทางแต่ตอนนี้ มาตามทางคืออะไรมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเห็นอะไร deadlock แล้วแต่ deadlock มันเกิดหรือยังมันยังไม่เกิด มันต้องหลังวันที่อะไรวันที่เก้าพฤษภาคมมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า deadlock นะครับ deadlock ก็คือว่าไม่มีเสียงมากพอถึงสองในสามเนี่ยสามารถควบคุมสภาได้นั่นหมายความว่าแต่ละฝ่ายจะต้องมีเสียงสบาสสเนี่ยมีอย่างน้อยเนี่ยสามร้อยคนผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะว่าหลักคิดเนี่ยมันจะสร้างปัญหาตอนนี้เขาก็เลยมาพูดกันเรื่องอะไรฮะเสียงปริ่มน้ำใช้วาทกรรมเสียงปริ่มน้ำจริงๆมันคือการขาดเสถียรภาพในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะเรื่องงบประมาณอภิปรายไม่วางใจกฎหมายเนี่ยสามประการเนี่ยมันจะต้องมีเสียงมากถ้าเสียงไม่มากเสียงปริ่มน้ำเดี๋ยวไม่นานก็ล่ม นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ขาวเนี่ยยุ่งเลย ยุ่งยาวเลยเพราะอะไรมันจะ go so big ยาว เพราะมันจะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนที่ข้อเรียกร้องของกลุ่มปปสแต่แรกไม่ได้จากการปฏิรูปประเทศจะทำอีกลำบากแล้ว นะมันจะเป็นประเด็นใหญ่แล้วมันจะถกเถียงมันจะวนอ่ะทุกอย่างมันจะกลายเป็นวงจรอุบาท นั่นหมายความว่าข้อต่อนี่ผมบอกแต่แรกมันจะผิด ผิดแล้วมันจะสร้างปัญหาและจะทำให้ประเทศเนี่ยเกิดการลุกฮือการต่อต้านการชุมนุมหมอดูก็ดูกันนะบอกว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นไปจะเกิดการก่อตัวทางการเมืองนะฮะเกิดการต่อต้านการขับไล่การเมืองจุรุนแรงและก็ข้ามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นแหละ การเปลี่ยนแปลงก็แตกเออหกสิบสามการเปลี่ยนแปลงก็แตกหักจะเกิดขึ้น นะครับนี่ก็คือ หลักโหราศาสตร์ซึ่งเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้สูงตามหลักรัฐศาสตร์ นะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ล่ะตามหลักประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นไปได้ นะครับเพราะเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน timing มันมีของมันมันก็เกิดได้ตามปกติ นะครับส่วนสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้มีคนถามผมเนี่ยตกลงจะไปทางไหน รัฐบาลจะตั้งได้หรือเปล่าผมก็เรียนเหมือนเดิมนะผมไม่เคยเปลี่ยนนะหนึ่งรัฐบาลแห่งชาติมันตั้งไม่ได้ตอนนี้ทุกคนก็ชาติมันตั้งไม่ได้เพราะถ้าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะ รัฐบาลแห่งชาติคืออะไรก็คือว่าทุกพรรคการเมืองมารวมกันแล้วมีนายกหนึ่งคนแต่ความหมายคือนายกคนกลางตอนนี้ก็ชัดเจนนะ อ่าก็มีการเสนอชื่อมา ห้าหก ท่านเนี่ยนายกคนกลางซึ่งผมแต่ละท่านเนี่ย มาแก้ปัญหาตอนนี้ต่อให้มาใครก็ตามมาเป็นนายกรัฐมนตรีในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้มันไม่ง่าย ลุงตู่เป็นก็ไม่ง่าย เพราะอะไรมันต้องมีการซื้อเสียงเพราะหลักโครงสร้างของมันเนี่ยรัฐธรรมนูญเนี่ยมันวางไว้ตามหลักสมัยยุคจอมพลป.พิบูลสงครามคือยุค สองพันห้าร้อย นะครับคือสสเนี่ยต้องไม่สังกัดพรรคการเมืองเอาโมเดลนี้มาวาง นะมาวางปุ๊บสสก็วิ่งได้ไปไหนก็ได้ไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองก็ได้นะครับพอไม่สังกัดพรรคการเมืองเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่าชอบได้นะชอบได้ พอชอบได้เสร็จก็ไปชอบไหนสมัยก่อนปี สองพันห้าร้อย ก็ไปชอบในห้องน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้มันทำให้เห็นว่ามันเกิดความวุ่นวายแน่เพราะมันขาดหลักต่อมาเนี่ยไอ้หลักปี สองพันห้าร้อย เขาแก้ว่าสสเนี่ยออกไปไม่ได้ให้ชอบไม่ได้ออกปุ๊บมีความผิดแต่ตอนนี้เขากลับเอาหลักเนี้ย หลักที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยกลับไปเมื่อปี สองพันห้า ร้อย นะครับทำให้สถานการณ์ทางการเมืองมันอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะจึงเกิดปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ทางการเมืองเรียกว่า political deadlock หรือการชะงักงันทางการเมืองนะถ้าการเมืองเราจับหลักมันได้เนี่ยอ้างสถิติมันได้อะเราจะรู้เลยว่าหลักเวลาสถิติเนี่ยข้ออ้างอิงเนี่ยเป็นหลักการวิจัยนักวิจัยต้องอ้างอิงให้ได้ว่ามันเกิดเมื่อไหร่ เราจะรู้เลยว่าสถานการณ์แบบนี้เคยประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอย่างไรใครเป็นผู้คิดหลักคิดเหล่านี้ได้ส่งผลดีผลเสียอย่างไรถ้าเราจับได้ปุ๊บจะรู้ว่าปรากฏการณ์ข้างหน้ามันคืออะไรมันสามารถมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละแต่มันจะสามารถมองเห็นว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะครับสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามสุดท้ายจอมพลป.พิบูลสงครามถูกรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หลักคิดนี้เลยฮะพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็เอาเรื่องสวเข้ามานะสวมาโหวตในสภานะครับเหมือนหลักคิดเดียวกันก็เอามาผสมกันเขาใช้หลักการผสมรวม จุดจบของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็คือถูกบีบบังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง เห็นไหมถ้าเราจับหลักเหล่านี้ได้จบไม่สวยสักรายหลักคิดเหล่านี้เป็นหลักคิดของคนที่อยู่เบื้องหลัง นะครับมาเสนอ ให้คนที่มีอำนาจว่าเพื่อที่จะอะไรให้เดินหน้าต่ออยู่ต่อจนเป็นที่มาของวาทกรรมสืบทอดอำนาจนี่ไงนะจับหลักเหล่านี้ได้นะครับตอนนี้สถานการณ์มันจะเป็นยังไง ถ้าว่าไปตามปกติลุงตู่ตั้งรัฐบาลได้ไหมตั้งได้ นะฮะตั้งได้แต่ก็จะมีปัญหาแน่นอนเลยไม่ต้องบอกก็รู้นะ ยังไงก็ต้องดันลุงตู่ไปถึงที่สุดนะบางทีเราพูดอะไรไปเนี่ยมันอย่างที่ผมพูดมาตลอดนะบังเอิญมันถูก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 มาตลอดนะ แต่คราวนี้มันก็ต้องให้คนเห็นนะต้องให้เข้าใจนะก็ดูมันจะถูกอีกหรือเปล่านะอาจจะฟลุกไม่ถูกบ้างก็ได้ไม่เป็นไรแต่มันบังเอิญถูกมาตลอดแค่นี้เองที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ย แต่มันก็สามารถเรารู้อะไรไว้ก่อนเนี่ยเราก็แก้ไขปัญหาได้ก็ถูกแก้ได้ถูกแก้ไปแก้ไปแก้ไปเรื่อยๆตอนนี้จับหลักได้ละ ไอ้เกมข้างหน้าเนี่ยยากไหมไม่ยากหรอก นะครับยากไหมสำหรับผมไม่ยากนะครับสถานการณ์ตอนนี้ให้ผ่านพระราชพิธีสำคัญสำคัญไปแล้วเนี่ย นั่นแหละ จังหวะของมันจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่สรุปให้เลยว่ารัฐบาลแห่งชาติมันตั้งไม่ได้ เพราะรัฐบาลแห่งชาติมันจะต้องมีทุกพรรคการเมืองมาร่วมกัน นะฮะแล้วก็มีนายกหนึ่งคนแต่ตอนนี้เนี่ย พรรคใดพรรคหนึ่งไม่เห็นด้วยมันก็ตั้งไม่ได้แล้วจบละรัฐบาลแห่งชาติแห่งแฉะมันจบไปละจริงๆเนี่ยรัฐบาลแห่งชาติมาจากไหนมันมาจากหลักคิด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมคือหนึ่งในนั้นที่เป็นคนอยู่แล้วเสนอหลักคิดรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาให้กับใครฮะรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และจะต้องทำการปฏิรูปประเทศ หลักคิดนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงเป็นวาทกรรมรัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลแห่งชาตินั่นน่ะ ที่พูดกันเนี่ย นะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นกับสถานการณ์ตอนนี้คนละสถานการณ์ นะตอนนั้นนะต้องมีผู้สำนึกผิดและต้องมีผู้ให้อภัย ตอนนี้สถานการณ์มันคนละปรากฏการณ์คนละบริบทนะจะไปใช้หลักคิดรัฐบาลแห่งชาติยังไงก็ไม่สำเร็จนะผมบอกแล้วไงว่าไม่ได้หรอกสุดท้ายก็ไม่ได้เห็นไหมแล้วผมบอกล่วงหน้าไว้หลายเดือนแล้วว่ามันจะไม่ได้และเขาจะมาคิดหลักคิดอย่างนี้ตอนแรกพลเอกชวลิตดวงใจยุทธก็เสนอหลักคิดอย่างเงี้ยรัฐบาลแห่งชาติและปรากฏว่าเป็นไงผมบอกไม่ได้หรอกผมบอกล่วงหน้าตั้งนานแล้วนะตอนนี้ชัดนะฮะมันไม่ได้นะทุกฝ่ายไม่ยอมรับ นะครับเป็นข้อเสนอของคุณเทพไทยเสนพงศ์อยู่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะประชาธิปัตย์จะเป็นยังไงโอกาสประชาธิปัตย์ตอนนี้เป็นถึงแม้ว่าประชาธิปัตย์จะมาเข้าร่วมหมดจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาธิปัตย์อยู่ยาก ตอนนี้ประชาธิปัตย์อยู่ยากไม่ว่าประชาธิปัตย์เข้าร่วมไม่เข้าร่วมเข้าร่วม ก็ตระบัดสัตย์ไม่เข้าร่วมพรรคก็อยู่ลำบาก เห็นไหม การเมืองตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อายุสั้น พลังประชารัฐเองก็ยอมรับว่าอายุมันจะสั้นอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ ไปละ สภาล่างอะไป นะ สภาบนยังอยู่นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะฮะเชิงสถิติและผมอยากจะให้หุ้นส่วนดู จำนะปรากฏการณ์เหล่านี้ ประชาชนควรต้องรู้ทัน นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับหลังจากนี้ไปหลังงานพระพิธีกกตต้องรับรองถ้ารับรองไม่ได้กกตก็มีความผิดเพราะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันถ้าพูดตามหลักรัฐธรรมนูญมาตราสองหกเจ็ดและมาตราสองหกแปด นะครับนั่นหมายความว่าต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันแต่ ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบระบุบอกว่าจะต้องเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวันและไม่เกินหกสิบวันหลังจากที่มีการยุบสภาเอาละสินะตรงนี้ก็คงจะเป็นประเด็นว่าตกลงรัฐตกลง การเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย มันเป็นโมฆะหรือไม่เป็นโมฆะนะฮะซึ่งตอนนี้หลักของมันไปอยู่ที่ไหนฮะหลักไปอยู่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินจะชี้ว่าเป็นโมฆะหรือไม่เป็นโมฆะถ้าชี้ว่าเป็นโมฆะเป็นโมฆะเพราะอะไรเพราะมันเกินหกสิบวันมาตกวันที่หกสิบเอ็ดพอดีเพราะต้องประกาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วมาถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองรวมได้หกสิบเอ็ดวันนั่นหมายความว่าการเลือกตั้ง วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ยไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนั่นการเลือกตั้งก็ต้องเป็นโมฆะนั่นคือประการแรกนะครับประการที่สอง นะครับ มีการยื่นเอาผิด กับคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดถ้าปปช.ชี้มูลรับเรื่องร้องเรียนการกระทำความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นหมายความว่าองค์กรอิสระอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องพักการทำงานทันทีนี่ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งก็จะเกิดชะงักงัน political Political deadlock หรือการชะงักงานทางการเมืองก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมมันเกิดได้สองทางละนะครับอ้าวอีกอันนึง นะครับเรื่องของ Party List นะครับ Party List ตอนนี้เนี่ยกำลังถกเถียงกันว่าตกลง Party List จะใช้สูตรไหนสูตรตามหลักเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือตามลายลักษณ์อักษร ถ้าตามหลักเจตนารมณ์ของกฎหมายพรรคเล็กพรรคน้อยสิบเอ็ดพรรคได้หมดแต่ถ้าถือลายลักษณ์อักษรพรรคเล็กพรรคน้อยไม่ได้ นะครับก็เป็นสามประเด็นฮะ ที่ตอนนี้จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า political deadlock นะครับและก็ประเด็นที่สี่จำนวนเสียงไม่พอในการบริหาร สี่ประเด็นเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นที่มาของวาทกรรมเรียกร้องรัฐบาลแห่งชาติไงจับหลักของมันให้ได้นะพอจับหลักได้อาจจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรไอ้สี่หลักนี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่เกิดว่า political deadlock นะที่ผมบอกว่ามันเป็น deadlock deadlock ที่พูดกันเนี่ยนะบอกแล้วแล้วก็จะเป็นงูหงงูเห่าเนี่ยมันเป็นกรณีที่สี่ รวมแล้วเสียงไม่พอนะพอจับสี่หลักนี้แล้วปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อการเมืองเป็นแบบนี้ปลายทางของมันคืออะไรฮะ เดินต่อลำบากแต่ก็ต้องให้เดิน นะคนเราบางทีมัน มัน บางคนบอกเอ้ยไม่เห็นนรกหรือเปล่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรือเปล่า ก็ทำไงได้นะก็ต้องเดินนะ แต่ผมเรียนได้ไง การเมืองมันมีเวลาของมันเดินลำบาก มีอยู่แต่ว่าจะลงอย่างไรจะไปให้สวย นะแต่ผมยืนยันอยู่เหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมนะ แต่อยากจะเดินเอาก็เดินผมก็พากันเดินไปด้วยกันเราผมก็ผู้ชม นะทำหน้าที่เป็นผู้ให้กำลังใจแนะนำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะเพื่อที่จะให้ประเทศนี้ดำเนินเดินไปแต่ที่แน่วันนี้หลักที่มันมีอยู่ก็คือว่า ไม่เกิดการชุมนุมประท้วง นะครับไม่มีม็อบบนถนนสองนะไม่เกิดความรุนแรงก็โอเคได้ happy นะก็เดินไปได้ตามหลักนะแต่ม็อบที่มาที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐบาลต้องเป็นผู้ไปแก้ปัญหานะครับส่วนเรื่องการกวาดล้าง นะครับมีความจำเป็นโดยเฉพาะนิวมีเดียหรือโซเชียลมีเดียเนี่ยตอนนี้มีการก่ออาชญากรรมของอาชญากรนะครับบนโซเชียลมีเดียมีการทำเฟซปลอมอะไรปลอมขึ้นมานะฮะเพื่อปล่อยข่าวใช้การต่อต้านข่าวกรองขึ้นมาตอนนี้พระราชบัญญัติเรื่องความมั่นคงนะก็ให้อำนาจบุคคลที่เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบและเข้าถึงข้อมูลนะของผู้ที่กระทำความผิดได้อันนี้ก็จะเป็นทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นก่อนงานพระราชพิธีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เฝ้าไฟฝัน วันใหม่มาถึง ให้ตราตรึงประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่เส้นทาง ประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไข วันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้แผ่นดินนี้บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihok news ครับ